ตอนนี้นะครับเราก็มาเดินป่ากันที่ผาดอกเสี้ยวนะครับ วันนี้กำลังจะเดินลงไปตรงที่ผาน้ำตกนะครับผม วันนี้ก็ บรรยากาศก็สบายๆครับช่วงนี้ฝนยังไม่ตกนะครับผม นี่ก็คือบรรยากาศสองข้างทางนะครับ นี่ก็เป็นป่าจริงๆนะครับที่เราเห็น แล้วตรงนี้ก็จะเป็นป่าที่เขาอนุรักษ์ไว้ด้วยนะครับ ตรงนี้ วันนี้ก็มา มีโอกาสได้มาเดินอีกครั้งที่ผาดอกเสี้ยวนะครับผม วันนี้ก็ช่วงนี้ก็เข้าหน้าฝนแล้วครับ ทางก็ลื่นนะครับผม